ทุกคนเคยทำอะไรแล้วรู้สึกผิดกับเพื่อนไหมคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่ฉันจะอยู่ในรั้วมหาลัย พอนึกย้อนกลับไปแล้ว เรื่องแย่ๆที่เราได้ทำไว้ก็ทำให้เราได้เติบโตและเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
นักศึกษาวันนี้จะมาเรียนเรื่องวิชาคุณธรรมจริยธรรมนะคะ นักศึกษารู้ความหมายคุณธรรมจริยธรรมไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
อ่าถ้าไม่รู้เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังนะคะ คุณธรรมจริยธรรมนะคะ วันนี้อาจารย์นะคะจะสั่งงานให้นักศึกษาทำรายงานกลุ่มนะคะ กลุ่มละหกคนนะคะ เรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ส่งภายในสัปดาห์หน้านะคะ อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะนักศึกษาที่ยังไม่มีหนังสือคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ให้ไปซื้อที่ตึกที่สิบห้านะคะ ในมอเลยนะคะ ชั้นสี่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเช็คสัปดาห์หน้านะคะวันนี้แยกย้ายได้ค่ะ
นักศึกษาทำความเคารพอาจารย์ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยพวกแกกลุ่มเรามีอยู่ห้าคนขาดอีกหนึ่งมีใครสนใจอยากมาอยู่กลุ่มพวกเราไหม
เฮ้ยแก เรายังไม่มีกลุ่มเลยอ่ะ เราขออยู่ด้วยได้ไหม
ได้ดิกลุ่มเราขาดหนึ่งคนพอดีเลย
ขอบใจนะ
งั้นเราสร้างกลุ่มแชทไว้คุยงานกันเลยไหม
โอเคงั้นสร้างเลย
เฮ้ยเพื่อนงานเราอะยังไงดี
งั้นเดี๋ยวขอไปแบ่งหัวข้อให้ก่อนก็ได้
โอเคโอเคโอ้วันนี้อากาศร้อนมากเลยอยากไปเที่ยวว่ะ
เออจริง
อืม
เดี๋ยวดูที่เที่ยวก่อน
เดี๋ยวหาที่เที่ยวไว้ก่อน
ส่งมาให้ดูด้วยนะ
วันนี้ไอ้พิมพ์บอกว่า มันบอกว่ามันจะไปทำธุระนะ
ธุระเหรอ ดูสิ
อ้าว
อ่า
ทำธุระเสร็จแวะกินข้าวหรือเปล่า ใช่เหรอ
เออวันนั้นก็
ไม่รู้มันหรอกช่างมันเถอะเรามาทำงานกันต่อเถอะ สวัสดีจ้า มานานหรือยัง
สักพักแล้วแหละ
อ๋อเดี๋ยวรอพวกมันก่อนเดี๋ยวพวกมันมา
กินข้าวกันยัง
โอ้ยยังไม่กินเลยสวัสดีจ้า พี่
เฮ้ยเพื่อนรอกันนานไหม
ไม่นานเพิ่งมาเหมือนกัน
นี่สองชั่วโมงแล้วอ่ะพิมพ์ทำอะไรอยู่อ่ะ
เออนั่นดิ ไม่มาสักทีเพื่อนรอ
นั่นไงนั่นไงเพื่อนมาแล้ว
มาแล้วจ้า โทษทีพอดีมา พอดีมีธุระนิดหน่อยอ่ะ งานถึงไหนกันแล้วเหรอ
เราพวกเราหาข้อมูลไว้แล้วเธอว่าโอเคหรือเปล่า
ทำงานกันห้าคนได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย
ก็ได้แค่นี้แหละจ้า
เราว่าเนื้อหามันยังไม่โอเคเลยอ่ะ หาใหม่ทั้งหมดได้ไหมอะ
เฮ้ยทีมทำไมไม่ช่วยเพื่อนหาข้อมูลเลยอ่ะ
เราก็หาอยู่นี่ไงไม่เห็นเหรอ
แต่เราเห็นแกแต่เล่นโทรศัพท์นะ ไม่เห็นช่วยงานเพื่อนเลย
เออ นั่นดิ
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นดิ นั่นดิอย่ามัวทะเลาะกันเลย รีบทำรีบส่งเถอะ
พอดีเรามีธุระอะขอตัวกลับก่อนนะ
อืมอืมอืม เฮ้ยว่าไหมไอ้คุณแม่งมีธุระเยอะจังวะงานก็ไม่ช่วย
เออ แล้วก็มานั่งเล่น TikTok ไถไปไถมา
เออสั่งนู่นสั่งนี่เพื่อน
แล้วมีหน้ามาสั่งนั่นสั่งนี่โห พิเศษมาจากไหนคะ
เออคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลเลยวะ
อืม
เฮ้ยใจเย็น
โห จะให้ใจเย็นอะไร งานก็ไม่เห็นช่วย แล้วยังมาตินั่นนี่อีก
ใช่งานเราก็ต้องส่งอาจารย์
คราวหน้าก็ไม่ต้องให้ไอพิมพ์เข้ากลุ่มก็ได้
อืม
เอาวันนี้จะขอสั่งงานนักศึกษาเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ให้นักศึกษาทำรายงานเรื่องคุณธรรมในชีวิตประจำวันนะคะกลุ่มหกคนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะแยกย้ายได้
สั่งอีกแล้วอ่ะน่าเบื่อมาก สั่งอะไรนักหนาวะ
งานก็เยอะอะสั่งอะไร
เออ งั้นวันนี้เราไปเที่ยวโรงเรียนกันไหม
นี่แก เราขออยู่ด้วยอีกได้ไหมอ่ะ
ได้ไหมล่ะแตงโม
ขอโทษนะแกพอดีกลุ่มเราเต็มแล้วอ่ะไปกันเถอะพวกแกไปไป
โอ๊ยลืมโทรศัพท์สงสัยอยู่ในห้องแน่เลย อ้าวนักศึกษาทำไมอยู่คนเดียวล่ะ
พอดีว่าหนูยังไม่มีกลุ่มค่ะอาจารย์
ทำไมล่ะ
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะอาจารย์
งานกลุ่มเธอเธอได้ช่วยเพื่อนหรือเปล่า ที่อาจารย์ให้ทำงานกลุ่มก็เพื่ออยากให้นักศึกษาสามัคคีกันรับฟังความคิดเห็นกันนะ ถ้ารู้ว่าตัวเองทำผิดก็ปรับปรุงตัวเองนะคะ
ค่ะหนูเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์ ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
เออไอ้นันไปไหนเนี่ย
ไม่สบาย
ไม่สบายมั้ง
กลับก่อนนะมั้ง
หรือว่ากลับก่อนละ
หิวข้าวอ่ะหาอะไรกิน
ไปกินที่ไหนดีไม่รู้เออข้างนอกดีกว่า
ข้างนอกดีกว่าเนาะ อืม ในนี้มันน่าเบื่อแล้ว
ในน่าเบื่อแล้ว
พวกแก คือเราอยากจะมาขอโทษอ่ะ ที่เราไม่ช่วยงานพวกแกเลยมาก็สาย เราจะปรับปรุงตัวเราสัญญาเลยก็ได้ที่เราอยู่กับพวกนะ
อันที่จริงกลุ่มเราก็ยังไม่เต็มหรอก แต่ว่าถ้าแกสัญญาว่าจะปรับปรุงตัว เราก็ให้แกอยู่กลุ่มด้วยก็ได้
อืม ขอบคุณนะขอบคุณมากจริงๆ อืม
ไม่เป็นไรหรอกป้าไปกินข้าวกันเถอะ
ไปกินข้าวกัน เอ๊ะทำอะไรอ่ะ
เมื่ออะไรอ่ะ
เออนั่นดิ
เปล่าพอดีคิดอะไรนิดหน่อยนะ
คิดมากอะไรหรือเปล่าเนี่ยบอกพวกเราได้นะ
ขอบคุณพวกแกมากๆเลยนะ ที่ เป็นเพื่อนที่ดีกับฉันมาตลอดเลยอ่ะ รักพวกแกนะเว้ย
เออ
เหมือนกัน
หากเธอนั้น ได้รู้อะไรบางอย่าง คนที่เคยเคียงข้าง บางอย่างได้เปลี่ยนไป อยากจะรู้ว่าเธอรับได้หรือไม่ ฉันต้องทำยังไง เมื่อเพื่อนคนนี้เปลี่ยนไปเป็นรักเธอ